สวัสดีครับพบกับรายการ Metal Future นะครับวันนี้นะครับเราก็จะมาเล่น ARK Lost Island กันนะครับตอนนี้นะครับเดี๋ยวเรามาเกิดกันเลยดีกว่าครับตอนนี้นะครับเกิดกันเลยครับ เราต้องทิ้ง skin ก่อนนะครับตอนนี้มีเท่าไหร่ก็ทิ้งไปให้หมดเลยทิ้งไปเลยครับปล่อยต้นไม้ ธรรมดาก็พอแล้วครับแต่ผมจะให้ดูแค่ธรรมดานะครับว่าเป็น mod stack ยังไงนะครับเห็นไหมเยอะพอแล้วครับอย่างนี้ไม่ต้องใช้ mod stack ด้วยนะครับ มาต่อยต้นไม้กันอีกดีกว่านะทำการ craft ไปเลยครับ craft เลย craft เลย ขอหินเรื่อยๆ จนกว่าเราจะตั้งตัวนะครับตอนนี้แต่หินแบบนี้น่าจะฟาร์มได้แน่นอน สวยจังเลยนะหินโมเดลใหม่นี้เล่นช้าหน่อยนะครับเพราะว่าผมมัวแต่เล่นเกมอื่นนะครับ และเล่นเกมนี้ช้าไปหน่อยเราลองมาดูกันเลยว่า เราสามารถทำอะไรได้อีกบ้าง ต่อไปต้อง up speed หรือเปล่ามา up speed กันต่อเลยดีกว่าครับ ก่อนอื่นเอา fortitude ก่อนครับตอนนี้นะครับเวลา up เห็นแต่หน้า engram ไป damage เอาประมาณไหนดีทำการ up speed เลยครับตอนนี้ก็ต้องดูด้วยนะครับต่อไปเลือดนะครับ ขอประมาณสักเท่านี้ก่อนเลยแล้วกันนะครับ ต่อไป stamina นะครับออกซิเจนนะครับประมาณนี้นะครับ เวลาเราเกิดมาเนี่ย เราก็ต้องระวังตัวสูงนะครับเพราะว่ามันเป็นชื่อว่า survival อยู่แล้วไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับอันนี้บางทีผมอาจจะต้องตัดมากเกินไปบ้างนะครับอาจจะทำให้หลายๆคนเบื่อ ไปครับขวานได้แล้วมั้งตอนนี้ขวานครับมาเลยครับตอนนี้ในที่สุดก็ได้ขวานมาแล้ว จากนั้นก็ไปตัดไม้เลยครับ ตัดไม้เลยตอนนี้ไม่รู้ว่าอะไรคืออะไรครับตอนนี้ ฟาร์มไปเลยฟาร์มไปเลย จะมาทำเป็น foundation ก็ไม่แปลกนะ นี่ครับ หน้าตาอย่างนี้เลย นะครับ ไม้หมดเหรอก็ต้องวางไปเรื่อยๆ วางไปเลยครับตอนนี้ foundation จะมีเพียงพอสำหรับเราหรือเปล่านะ วางไปหรือว่าวางได้เท่าไหร่ก็วางนะครับอันนี้ทำการคราฟเตาเผาเลยจะมีหินอีกหรือเปล่านะไปขุดหินกันดีกว่าครับ ขุดหินขุดหิน ขุดหินและขุดหิน หินยังไม่หมด หินเกิดเรื่อยๆนะครับอันนี้ก่อนอื่นเลยนะครับสัตว์ที่เราจะต้องฆ่าก็คือ โดโด้ ฆ่าโดโด้ไปซะ ฆ่าเลยครับ มาเลย ฆ่ามัน มาทำการวางเตากันเลยดีกว่าครับทำการ craft foundation นะครับก็วาง foundation เป็นเลยครับตอนนี้ แหม foundation นี่สวยจริงๆเลยนะ นั้นก็วางเตาเผาไปเลย วางไปเลยครับ วาง วาง แล้วก็วางคอยาวสีแดงคริสต์มาสนี่หว่าสวยงามนะครับ สีแดงคริสต์มาสอย่างนี้ก็ทำการยัดเชื้อเพลิงไม้ลงไปนะครับ ทำการยัดเชื้อเพลิงไม้ลงไปเลยครับตอนนี้ จากนั้นก็ให้เชื้อเพลิงเผาไปเลยครับ ระหว่างตอนที่เผาไม้มีตัวอะไรมาส่องของผู้หญิงก็ไม่รู้นะครับ ตอนนี้นะครับ คือ ตัวคอมปี้นี่เอง ไป จ้าจากนั้นก็รีบลงน้ำไปเลยครับ ตอนนี้หวังว่ามันคงจะไม่ขึ้นมาอีกนะครับ ตอนนี้ อย่างน้อยมันก็ต้องค่อยๆปรับตัวไป จากนั้นก็ craft โต๊ะ smithing เลยครับ craft โต๊ะ smithing กันเลย craft เสร็จแล้วก็วางฟาร์มเบอร์รี่ จากนั้นก็ craft เสื้อผ้า เสร็จแล้วก็ใส่เสื้อผ้า พอ craft เสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็ต้องมา craft ของใช้อีกนะครับ ตอนนี้ craft ไปเลย เสร็จแล้วก็มาประดับกาย ระหว่างที่รอมาฟาร์มไฟเบอร์กันเลยดีกว่า รอเคียวต้องฟาร์มไฟเบอร์ด้วยมือก่อน พอฟาร์มไฟเบอร์ที่มือเสร็จแล้วก็ต้องฟาร์มไฟเบอร์ที่เคียวต่อ จากนั้นใส่ไฟเบอร์ลงไปทำไมนกตัวนี้สีสวยจังเลย เอาไป craft ชุดกันเลยครับตอนนี้ หลังจากนี้แล้วก็ใส่เสื้อไปเลย เปิด emote แบบให้เห็นหน้าตา หน้าตาสวยไหม รอเหล็กเผาก็ต้องหันมาเจอกับไอ้ตัวนี้ ทำไมมันต้องมามองเราอยู่เรื่อยเลยฮะ น่าจะไปตายดีกว่าไหม ย่า เข้ามา เข้ามาเลย อยากจะได้หนังพอดี เข้ามา จากนั้นก็แล่หนังมัน บนเขา มันคงมีแร่คริสตัลสินะ ก็ต้องไปหาลูกดอกเพื่อทำเนื้อเน่า แยกเนื้อดีกว่า จากนั้นก็รอให้เนื้อมันเน่าไปเลย ของบางอย่างเราก็เก็บไว้ จากของที่เราคราฟมา ซ้ำๆ ถิ่นที่สวยงามมันคงจะอยู่ตรงแถวนั้น แต่เราก็ต้องรออีกสักพักหนึ่ง พอเรายังไม่แกร่งพอ เราต้องแกร่งขึ้นกว่านี้ หลังจากนี้ เราก็ต้องผลิตอาวุธ แล้วก็คราฟมันมาเลย เพื่อจะได้อาวุธนั้นมาป้องกันตัวของเรา เราจะต้องวัดตัวเองว่าเราเก่งหรือแข็งแกร่งเพียงใด หลังจากนั้น ผมก็ได้วิ่งเข้าป่าไป ป่านี้รู้สึกว่า มันมีสิ่งที่น่ากลัวเหลือเกิน ทำการวิ่งขึ้นป่าไปเลยครับตอนนี้ จากนั้น เราก็ต้องมาล่าสัตว์ เราต้องมาล่าสัตว์ ตรงแถวนี้ด้วย ซึ่งจริงๆแล้วอันตรายมากๆเลย เจออุปสรรคต่างๆ ปัญหากับอุปสรรคใดๆ ก็ต้องเจอมันอยู่ดี ฆ่ามันแล้วก็ฆ่ามัน แล้วก็ฆ่ามัน เราจะฆ่าเสร็จแล้วเราต้องเอาซากของมันมากิน ปัญหาก็คือเราต้องเอาคีตินไปให้กับนกตัวนั้น นกตัวนั้นจะบินอยู่แถวๆนี้ล่ะ หายากหาง่ายเราก็ต้องหามัน จากนั้นก็มีเศษเนื้อเศษหนัง วิ่งเข้ามาหาเราอีกแล้วมันก็มากัดเราด้วย พวกแกเป็นบ้าอะไรกันฮะ ตายไปก่อนเลยตัวสีแดง ตายไปซะ ตายไปก่อนเลย จากนั้นเราก็วิ่งเข้าป่าไป ลึกเข้าไปเรื่อยๆนี่คือ นกที่มันกำลังจะบินมาหาเรา เราต้องเตรียมพร้อมยังไงหนึ่งต้องเอาคีตินเข้าไปหามัน จากนั้น วางขวานลงรอให้มันเข้ามาเรื่อยๆ ทำไมเลเวลแค่70เองเหรอเราจะต้องรอตัวต่อไปหรือเปล่าไอตัวนี้ขอผ่านแล้วกัน ขอตัวเลเวลดีกว่านี้หน่อย จากนั้นอุปสรรคที่เราต้องเจอ คือต้องวิ่งหนี raptor ระหว่างวิ่งหนีอยู่นั้น นี่ไงสู้มันเลย นะ เป็น raptor เลเวลขนาดนี้ ประมาณนี้เราคงไม่ไหวแน่นอน เราก็ต้องมาสู้กันต่อ มาสู้กันต่อเลย มันตายยากเหลือเกิน พวกแก ตายยากไปถึงไหนกัน จากนั้นเราก็ต้องวิ่งหนี raptor ไปเรื่อยๆจนกว่าเราจะเจอที่ของเรา ระหว่างนั้นเราก็เจอปัญหาอุปสรรคที่ร้ายแรงกำลังตามเราอยู่ นี่ไงแก ต้องระวังหน่อยแล้ว เลเวลขนาดนี้จะมาฆ่าเราตอนไหนก็ไม่รู้ มันอันตรายมากๆเลยล่ะแต่ท้ายที่สุด เราก็วิ่งมาถึงเป้าหมายจนได้เป้าหมายก็คือ โบราณสถานที่เราใฝ่ฝันมานานกว่าจะมาถึงตรงนี้ได้ คงจะไม่ใช่เรื่องง่ายแน่นอน หลังจากนี้ ต้องทำการฆ่าแมลง ก็จะมีแมลงบางตัว ต้องพยายามไล่แทงมันจนกว่ามันจะตาย มันก็ตายจนได้ จากนั้นก็มีนกอีกตัวหนึ่งกำลังบินมาหาเราอยู่ มันตัวเมีย เลเวลขนาดนี้ ต้องให้มันกินหน่อยแล้วอาหาร หลังจากนั้นให้พออาหารมันเสร็จเรียบร้อยแล้วตามมาเลย ดีมากดีมากตามมาเลยตามมาเลยจากนั้นมันก็บินตามเรามา สั่นให้ลงจอด จากนั้นมันลงจอดเรียบร้อยแล้ว ก็เอามันขึ้นมาทันที จากนั้นก็ ฝึกบินไป บินไปเลย จากนั้นเราก็วิ่งขึ้นเขาไป เพื่อจะต้องระวังตัวให้มากขึ้นกว่าเดิม เราก็ต้องบินหนีมัน บินหนีเจ้าตัวคาโน่ตัวนี้ ซึ่งเป็นอะไรที่อันตรายมากๆเราคงสู้กับมันไม่ไหวแน่นอนจากนั้นแล้วเราก็โฉบบินไปเลย แถมมีตัวนี้มายุ่งวุ่นวายด้วย เป้าหมายของเราก็คือมาเอากล้อง spy card นี่เองนี่คือจดหมายที่เราต้องการอยู่แล้ว สิ่งที่ปลอดภัยมันไม่ปลอดภัย เพราะกะลีบิมัสตรงดีโลสอยอยู่ จากนั้นเราก็ craft กล้อง spy card กันเลยพอ craft กล้อง spy card เสร็จแล้ว เอา spy card มาอยู่ในหมายเลขที่เราต้องการ หลังจากนั้นเราก็เห็นเป้าหมายของเราได้ชัดเจน แต่สิ่งที่เราลืมไปอย่างก็คือ ลืมให้คิตินมัน หลังจากเสร็จสิ้นภารกิจแล้ว เราก็เดินหน้าไปต่อ ไปสิ่งที่เป้าหมายเราเกิด จากนั้นก็ถึงเป้าหมายของเราสักที เป้าหมายของเราเสร็จสมบูรณ์แล้วตอนนี้ โอเคครับใครที่ชอบสำหรับคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กันด้วยนะครับและอย่าลืมกดติดตามนะครับเพื่อให้เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับสำหรับรายการ Metal Future ก็ต้องขอขอบคุณมากเลยนะครับที่เข้ามาดูและรับชมกันนะครับโอเคครับใครที่ชอบสำหรับคลิปนี้ไลค์ไปด้วยนะครับโอเคขอบคุณมากครับ